ใหม่
พักสักครู่ละช่วงหน้านุ่มเจมมาละรอเราอยู่
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เบรกนี้คุณน้องโรสจะขอพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับหนุ่มเจมมาส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นล่ะตามคุณน้องโรสไปเลยครับ
ฉันรักเขา
เบรกนี้ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับพรีเซนเตอร์หนุ่มหล่อคุณเจมส์มานั่นเองค่ะกรี๊ด
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ คุณเจมส์คะเราอยากรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยเราอยู่บ้านเนี่ยเรามีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็แน่นอนนะครับอันดับแรกนะครับก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมออันที่3ก็คือเรื่องของการกินครับผมกินของที่มีประโยชน์กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้มาหลายๆปีเหมือนกันว่าวิธีการดูแลตัวเองที่ดีและเหมาะกับเราเนี่ยต้องทำยังไงครับผม
อ๋อค่ะ สุดท้ายฝากคุณเจมส์นิดนึงฝากถึงคุณผู้ชมให้ดูแลตัวเองในช่วงนี้ค่ะ
ในช่วงนี้นะครับสำหรับทุกคนที่อยู่บ้านหรือว่า work from home นะครับก็อย่าลืมอย่างที่บอกนะครับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายถ้ามีโอกาสแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเองนะครับ
ช่วงนี้คือสถานการณ์มันก็แบบค่อนข้างตึงเครียดเนาะยังไงอยากให้คุณเจมส์ให้กำลังใจแฟนคลับนิดนึงค่ะ
ก็สู้ๆนะครับทุกคนผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเครียดมากน้อยแค่ไหนก็ตามผมขอเป็นกำลังใจและขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆรักทุกคนนะครับ
ผ่านไปด้วยกันนะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ